วันนี้
ออก
มาแล้ว
โดยคู่นี้ครับพายกันมาครับระหว่างเทพขุนอินครับเทพขุนอินกับกระทิงแดงเพชรนาวาเที่ยวนี้ดูซิว่าโค้ชนายคนนัดบังอัดโคเตี้ยจะเคลียร์ได้หรือไม่ได้จะเคลียร์จบหรือไม่จบเที่ยวนี้เพราะว่าพายกันแบบนี้ก็ต้องบอกว่าเขาเรียกว่าพายแบบอุ้มสมครับก้มหน้าก้มตาพายกันมาแบบสบายสบายสไตล์ที่รู้อกรู้ท่ารู้ทีรู้ใจกันดูซิว่าเที่ยวนี้โค้ชในโค้ชนัดบังอัดโกเตี้ยจะหนี ดมได้หรือไม่
ว่าแล้วในขณะนี้ครับเทพขุนอินเรือดีจากอินบุรีสิงห์บุรีครับก็เริ่มจะไล่ตามในนามกระทิงแดงเพชรนาวาเรือดีจากนู่นเลยครับเพชรบุรีเขาวังคู่บ้านในขณะนี้ผู้กองสวัสดิ์ก็บอกว่าหนีมาแบบสบายสบายอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินฝั่งคันนี้เพราะว่าเทพขุนอินพยายามกดไปพายไล่ตามใส่เสื้อสีแดง ผ้าตกแต่งตัวเรือก็สีแดงดอกไม้ก็สีแดงกาบเรือก็สีแดงแต่สีกางเกงในไม่รู้สีอะไรครับไม่เคยขอมาดูเพราะว่ากลัวจะขึ้นหลาครับดูตามสายตาในขณะนี้กระทิงแดงเพชรนาวานัดจันเจ้านัดจอจอนัดจันเจ้าแลบลิ้นปิ้นตาหลอกลอยหน้าลอยตาหนีมาแล้ว
แบบนี้ไม่มีอะไรผิดพลาดครับเพราะน่าจะปล่อยให้เรือดีนั่นคือล่องน้ำน้ำเงินเข้ากระทิงแดงเพชรนาวาส่วนเทพคุณอินครับมาจากวัดม่วงอินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีครับดูการแปะสติกเกอร์ตัวเรือนึกถึงเรือดังในอดีตครับสาวดวงแก้วก็ค่อยๆกดไปพายไล่ตามมาระยะสุดท้ายร้อยเมตรสุดท้ายกระทิงแดงเพชรนาวาทีมงานสามชามหานครจากจังหวัดพิจิตรค่อยๆดึงยาวสาวหนี หนี เข้าเส้นชัย
กรรมการตัดสินทันทีร่องน้ำน้ำเงินกระทิงแดงเพชรนาวากระทิงแดงเพชรนาวาครับเที่ยวนี้ ต่อไปเปลี่ยนบรรยากาศสายตาบรรดาพ่อแม่พี่น้องมาดูเรือยาวใหญ่ไม่เกินห้าสิบห้าฝีพาย